ขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องนะคะ เบิกทรัพย์ย่าปทุมมามาอยู่ โน่นจำปาเนาะค่ะเนาะ ตามตัวเลขและแนวทางของปู่นะคะ เอฟ ซี ทางบ้านเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องเด้อค่ะ เลขปู่เขามาแล้วหลายงวดเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะแอดกับเพิ่งมีโอกาสได้มากราบปู่นะคะ ค่ะก็สิได้ไปกราบและสอบถามปู่นำกันเนาะค่ะ ปู
ครับกรารนมัสการปู่
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่าโอ
อื้ม
อ่าเจริญพรเนาะลูกหลาน
ยค่ะบ่ได้มาโดนค่ะปู่
แม่นอืม
อืม
บ่ได้มาโดน
โดนเราไม่ได้พ่อกันเนาะโอ้ย
แม่นอีหลีอืม
เริ่มหลวงปู่แล้วบ่เนาะ
เป็นจังไดน้ำไฟเฮาปู่
เอฟซี อันอันใดก่อนกันหน่อย
คือว่าบ่มีอันน้ำมันเติมเครื่อง
บ่มีบ่มีเงินเติมน้ำมันปั่นไฟสวดมนต์แล้ว
อยู่กลางป่ากลางดง
หลวงปู่อยู่กลางป่าอยู่กลางดงเนาะ
อืม
โซลาร์เซลล์ก็บ่พออันแผงน้อยมีสองแผง
ไฟเขาบ่ถึง
อ๋อ
อืมไฟบ่ถึง
แต่ว่าลงครัวอะไรเสร็จแล้วเหรอครับปู่
ลงขั้วก็ใกล้ใกล้เสร็จแล้วก็ไปเรื่อยๆตามงบ
อ๋อครับผม
มันมีค่อยได้สร้างนี่
อืม
อืมบ่มีบ่ได้สร้าง
โอ้ค่ะ
ครับ
อืมนั่น
โอ้โอ้
แต่จะสถานผู้ใด
เออแล้วเดี๋ยวช้าๆเนาะ
บ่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 ได้เท้าหา
บ่บ่บ่
อ๋อครับ
ปูนสอบนึงก็ดีจังซี่นะพอได้สาบไว้จังซี่นะ
ครับ อันปู่อันที่ถมไว้หันที่เฮ็ดหยังปู่
โอ้นั่นบ่อยู่กลางนาวัดนั่นบ่
ครับ ครับผม
ค่ะ
ปู่สิสร้างพระธาตุคำจำปา
พระธาตุคำจำปาโอ้บาทนี้ เอฟ ซี จะได้ร่วมบุญร่วมกุศลแล้วบาทนี้ครับ
คำจำปาครับ
เอฟ ซี ครับ
อ่าพระธาตุโนน
อืม
วันที่สิบนี่
จำปา
วัดพระธาตุคำจำปา
เอ่อวันที่สิบนี่สิวางศิลาฤกษ์
วันที่สิบนี่
อืม
เออว่าสิวางศิลาฤกษ์ข้างหน้า
อ๋อ
เอ่อ อันสิใส่ซื้อ พระธาตุคำจำปาบัดนี้
พระธาตุคำจำปาเพราะมันเป็นคำจำปาอยู่แล้วอยู่นี่
ครับ
ครับ
มัน
อืม
พระธาตุคำจำปา
คำจำปาอยู่แล้ว อ่า
เออพระอันแห่งว่าอันวัดก็สิเปลี่ยนชื่อใหม่บ่ครับ
เปลี่ยนอันนี้เป็นแค่สำนักสงฆ์อยู่อยู่ถ้าไปวัดขึ้นวัดคำจำปา
โอ้ โอ้ต่อไปสิเป็น
คำจำปา
เออวัดป่าคำจำปาต่อไป
ตั้งชื่อให้คล้ายกับพระธาตุ
แมนตัวเดียวกันมันค่อยถือถือของเราของท่านช่วงนี้มันเป็นเอ่อสำนักสงฆ์อยู่เนาะแต่มีใบถูกต้องครบหมดแล้ว
อืม ครับ ครับ
ครับ
ครับผมอืมอืม
ครบทุกสิ่งทุกอย่างหมด
ครับ
เออก่อสร้างในหมดเออ เวลาสิเป็นวัดจริงๆเขาก็จะเอา วัดพระธาตุคำจำปา
ครับอืม
อืม
อืมเอาจะวัดพระธาตุเจียวก็ได้บ่ตั้งเขา
เอา
ครับ
เพราะว่าเขามีพระธาตุเจียวหลายเด้
ครับผม
ครับ
ครับผม
อืม
พระธาตุเจียวเขามีเด้
อืม
อืม
อืมพระธาตุเจียวเขามีอยู่แล้ว อืมมันขึ้นมาอยู่นี่แหละให้ลูกหลาน
ครับ
อยู่ในป่าในดงปูบ่นิมิตเป็นบ่ขนาด
ฮะ
ปูบ่นิมิตแต่บ่ นิมิตบ่มีนิมิตบ่
ว่าก็ให้รถแล้ว
อืม
บ่ได้เว้ายากเด้ปู่
โอ้
อ่า พูดมา
มาเขียนให้รถแล้วเนาะ
พูดมาบอก
อืมนั่นล่ะ
ค่ะ
ปู่ไปเก็บอันอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยงาสร้างมาเดี๋ยวเขาจะพูดมาบอกอ่ะ
ครับ
อืมสร้าง
ปาโธ
ได้ง่าสร้างมาตัวเดียวปู่ก็ว่าเก่าหนึงรถแล้ว ออกคักนี่เนาะ
อืมโอ้
เขามาเขามาถวายบ่ครับ
บ่ดีแล้วมันมาจังซี่แหละเนี่ยเขาจะขึ้นรอขึ้นมานี่เด้
โอ้ลอกลอก
อืม
เนี่ยรอคล้องขึ้นนะ
ลอกกอง
อืม
รอคล้องขึ้นมา
ก็เจอ ก็ก็เจออะไรนะครับปู่
เจอเจอทั้งขอนไม้แล้วล่ะเนี่ยขอนไม้
อืม
คนเดียวกันมันคือแม่ตะเคียนก็ยังว่ามีมีแงมมีหยังกันเบิ่งนั่นน่ะ
ครับ
เพื่อเอาขึ้นมาในน้ำเด้นั่น
ครับ
อืม
แล้วนอนขดอยู่ในน้ำ นั่นน่ะมีตัวอย่างเขาลอกฝายขึ้นมา
โอ้เอาขึ้นจากฝายบ่ค่ะ
เออขึ้นจากฝายแล้วปูลอกฝายขึ้นมาน่ะ
อืม
แค่มันขึ้นคูกันมากสินะ
อืม
ครับ
อื
คือคือกลายเป็นใหม่อ่ะปู่คือกลาย
มันเป็น ฟอสซิล
ฟอสซิลกลายเป็น
ฟอสซิลฟอสซิล
คือจังใหม่อ่ะปู่เนาะ
เออเป็นเป็นฟอสซิลแล้ว
กระดูกคือจังใหม่
อืม
อืมฟอสซิลนี่แหละเพิ่นสิพาสร้างเนาะจำปา
อืมอันนี้แหละว่าที่ปู่
บ่ว่านี่แหละพาสร้างเนาะ
อืมครับผมอืม
อืม
กระดูกกลายเป็นไม้พี่น้อง
เป็นมันเป็นฟอสซิลแล้ว
เออ
อยู่โดนหลาย
มันอยู่โดน
อืมกระดูกไก่ไม่ยังเป็นหิน
มันที่เป็นหินตัว
เป็นหิน
ไม่กลายเป็นหิน
เป็นหิวเป็นหินเป็นหิน
อือ
เป็นหินแล้วก็สิเห็นนั่นเนาะ
อืม
ฟอสซิล
แล้วหนึ่งเก้านี่มาจากไหนครับปู่
นี่แหละก็บ่เอาน้ำกระดูกอยู่แล้วรถ
เออ
อ๋อ
ตรงๆเลยดิบ่ได้ถามยาก
อ๋อ
อืม
โอ้
นั่นแหละ นั่นแหละ บ่บ่บ่ต้องมาถามกันยากละหลายคำ
อืม
ครับ
มาแจกหายเลย
อืมให้รถบ่ต้องถามยากแต่เพิ่นสิสร้างอีหลีเนาะจำปาเพิ่นต้องให้
ครับอืม
กระดูกช้างเหรอครับปู่
อ่ากระดูกสร้าง
อ๋อ
ถ้าเพิ่นสิสร้างน่ะ อืมนั่นแหละ แล้ว โอ้บ่อยู่อยู่ว่าอยู่ว่าปูมูสาเนาะเอาพอแล้วดอกเอาน้ำพวกนี้อาทิในถุงยาง
เออ
อืมอืม
อะไรครับปู่
ห้อยอยู่นะในถุงยางไม่ปูนะ
อืมเอามาให้เบิ่งแล้วเนาะปู่
ของแท้เขามีเนาะเออเอาถุงยางมาถุงยางมา
อืม อืมยกมาเลย
บ่บ่บอกสิให้รู้
อืม
ครับ ไม่ได้อวดอุตรินะปู่เนาะ
บ่บ่ได้ว่า
ครับผม
เฮาเฮามีของจริงของเขาเว้าเนาะ
คือเราเอามา
ครับผมอืม
ดูแล้วแต่ดุลพินิจนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
ครับอืม
ค่ะ
โอ้โฮ
มีฮอดเบ้าเด้อพี่น้องเบิ่งเอา
อะไรครับปู่นั่นน่ะ
โอ้โฮ
มีฮอดเบ้าเด้อเบ้าหลอมมีบ่เด้อนี่ของแท้อยู่นี่หมดเนี่ย
ก้อนหิน
เฮ้ย
บ่ได้ตัวดินี่ของแท้อยู่นี่
คือปู่ลอกคลองเหรอครับผมเลยเห็นเหรอฮะ
เออมันเห็นหลอกข้องขึ้นมาจังซี่
โอ้ของเก่าตัวนี้เนาะ
ของเก่า
อืม
พิจารณาเอาจับเจ้าลูกหลานนี่ขึ้นจังซี่เด้
อืมมันดวงสิบ่ปู่
แม่น้องเขาเจ้าตัวเนาะอืม
อืม
เอาพ่อสิว่าหยัง
คือกระดูกคนโบราณ
อ้าวมันก็เป็น
เบ้าเด้อนี่
เบ้าติปู่
เบ้าเด้อนี่อันนี้ก็เบ้านี่ตัวมัน
อืม ติ ตัวเบ้า
เบ้านี่คืออะไรครับปู่
อืม
เบ้าหลอมทองคำ
อืม
ปู่
อู้
ผมแบบว่ากระดูกนั่นคือกระดูกคนโบราณเนี่ย
ไว้ มันมันโดนได้มันละมันหลายปีเลย
อืม
เด้งขึ้นมา
อืมๆแม่นๆ
มันเป็นเบ้าเว้ย
อืม
เบ้าตัวอย่างมี
อืม
นี่ก้อนมัน
อ้าวจับขี้เกียจตกมา
อืม
อัน
เดี๋ยวก้อนมันพศ
อันนี้บ่แม่นเลขแปดบ่ปู่
จ่ายเบิ่งเอาตัวเนาะนี่เบ้าเบิ่งเอาแม่
คือกระดูกคือกระดูกคนโบราณ
แม่นบ่
อืมมันขึ้นมาจังซี่เด้
อืม อืม
ผมลุกหยาบๆเลยปู่
โอ้คัน คันของคนส่ำนี้มัน
โอ้คนแปลก
วาย สมัยได้แล้วโว้ย
ผมจะสมัยไหนพ่อ
ยักษ์กูแล้วเนาะ
บ่สูงเท่าต้นตาลนี่
เพราะกระดูกกระดูกหน้าแข้งเนี่ยนะเอาขึ้นเบิ่งเอา
ยักษ์กูเนาะ ยักษ์กูเนี่ยเนาะ
โอ้แสดงว่าแถวนี้เนี่ยของเก่าเยอะนะ
แม่นบ่ล่ะ
อืม
ปู่
ของเก่า
กะ
อืม
หลาย
ว่ารู้คือกันพวกก็ได้พวกนางอยู่ซื่อเนาะพวกมาสวดมนต์นี่
เออ
ครับ
ครับอืม
สวดมนต์ให้ มาสวดมนต์ภาวนาซื่อๆมันขึ้นมาให้เฮาเนาะ
ครับ โอ้ ปู่ก็ตีเป็นหนึ่งเก้าเลย
โอ้ยหนึ่งเก้าแล้วนะ
ตัวเดียวเลยครับปู่
ตัวเดียวแล้วแหละหนึ่งเก้า
โอ้
แต่ว่าอัน
อัน
มีสี่อันสี่ชิ้น
โอ้นี่เลขเก้านี่เลขเก้านี่เลขเก้านี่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 ชัดเลยนี่
อืม สิบ่สี่หนึ่งเก้าบ่อ้วน
เออเบิ่งเอาเบิ่งเอา
โอ้มึงเอาเลย
เนาะ
อืมโอ้ยตรงกับเลขที่
อืม
มีสี่อัน
บ้านเลย
เออ
ขึ้นมาพร้อมกันสิบ่สี่หนึ่งเก้า
เออสี่หนึ่งเก้าก็ได้เพราะอันนี้ก็หนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เออ เออ
อืม
นี่เลขเก้านี่เอาใส่ล่ะหันไปใส่ล่ะ
ใช่ล่ะ
เอาหันออกไปแล้ว
ฮะ
เสีย
เอา
ผู้เห็นหาศูนย์
นั่น
ห้าศูนย์เอาเออใช่ครับปู่
อืม
นี่เรียกหาเลขศูนย์เด้
อืม อืมโอ้นั่นเออ
เอาเรียกหาดินี่
เออบ่เลขเก้าติเลขห้าติ
เรียกหานี่มานี่
โอ้เลขห้าครับบ่แม่นเลขเก้า
เว้นหาศูนย์นี่ศูนย์มันเกินเลย
อืม
ก็เรียกเท่านั้นละ
อืม
เออแค่นั้นแหละอ้อ
อืม อืม
ห้าศูนย์กับเก้าหนึ่งครับพี่ครับ
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
ใช้เก้าห้าศูนย์ก็ได้แต่ว่า
ห้าศูนย์ครับ
ฮะเก้าห้าศูนย์
ก็กับหนึ่งเก้าก็จบแล้ว
โอ้ครับผม
มันเพิ่งขึ้นเองเนาะเขาบ่ได้ตัวเด้
สี่หนึ่งเก้า
เออ
ว่า
ครับ
เก้าห้าศูนย์
นี่เด้
เก้าห้าศูนย์
มันขึ้นเอง
โอ้ครับผม
นี่เด้
ครับ
พอได้ดิเห็นบ่เห็นราคาบ่ นี่เด้
อืม
อืมดูสิ
เอาเก้าห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ
ก็ได้ใช่ยัง
ครับครับปู่
นี่เด้ราคา
แม่น
อืมแม่นอีหลีที่แรกผมว่ามันเลขเก้าไหมปู่เป็นเลขห้าที่
พรบุญให้ก็เลขห้านั่นล่ะนั่นล่ะนี่
เออ
นี่เลขห้า
แหละวิ่นที่คน
เอาพิจารณาเอา
ไปใส่ระบาดนี่
โอ้
อืม
ศูนย์ห้าเก้าเก้าห้าศูนย์โอ้แม่นเว้ย
เก้าห้าศูนย์เหรอครับปู่
เก้าห้าศูนย์ตัวเนี่ยเก้าห้าศูนย์
นั่นโอ้ยแม่นแล้วค้รับ
โอ
เอฟซี
เก้าห้าศูนย์นะครับ
ครับ อืม
อ่ะเดี๋ยวสำคัญละเพิ่นสิสร้างรถจะป่าจะสร้างก็สร้างแต่บ่สร้างบ่ต้องมาอีก
มัน
อืม
อืมบ่จะสร้าง
เออ
อืม
ผู้เว้ากันตรงๆว่าดิ
แม่นครับแม่น
ถ้ามันที่สร้างอ่ะน่ะเพิ่นต้องสร้าง
เออ เออ
ถึงเวลาแล้วเด้
ครับ
ทำให้ลูกหลานเอาเงินใส่มาสร้างเนาะ
แม่นแล้วครับ
ค่ะ
เขาเอาเงินสร้างนี่
เออถ้าอยากสร้างเจดีย์นำ
อืม
คือ
แม่น
ครับ
ขึ้นมาเองนะคะ
ลูกหลานเอาเงินสร้าง
ครับ
ครับ
อืม
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์แล้วครับปู่
เออ
เนาะเก้าเก้าห้าศูนย์เด้อ
เก้าห้าศูนย์
เก้าห้าศูนย์
อืม
พูดผิดพูดผิดครับขออภัย
อืมเก้าห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
เก้าห้าศูนย์กับหนึ่งเก้า
กับ กับเก้าหนึ่ง เออหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเออ เอา
ใส่รถลูกหลาน
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียวโคโลเลย
พ่อละ มันเพิ่นขึ้นให้อีหลีเฮาบ่ได้มามูสาเด้เพิ่นขึ้นเอง
แม่นแม่น
ครับ
เพราะเพิ่นอยาก
ครับผม
พุดเจอ
สร้างเด้
อืม
เนาะค่ะเนาะ
อืมเพิ่นเจอเนาะเพิ่
อืม
เพื่อเพิ่น
นขึ้นเอง
เป็น
ให้โชค
อืม
กระดูกเหรอครับผม
อืมเป็นกระดูก
กระดูกช้าง
อืมกระดูกสร้างมีอันเดียวสิเก้าหนึ่งนั่นล่ะหนึ่งเก้าน่ะเพิ่นว่าเนาะ
อืม อืม แม่นแม่นครับแม่น
อืม
อันนี้อันนี้ในเบาหลอมันขึ้นห้าเก้าห้าศูนย์เด้
อืม เก้าห้าศูนย์ในเบาหลอมในเบาหลอมอืม
เด้เก้าห้าแล้วก็ศูนย์เนาะ
เออแม่นอีหลีอ่ะ
ก็ที่เราต้องให้ปู่ก็แล้วแล้วถ้าตาเห็นเด้อปู่ก็เห็นทั้งปู่จังซี่เพิ่นให้จังซี่อืมปู่เพิ่นอยากสร้างเด้พระธาตุ
ครับผม อืมครับผม
ถ้าบ่ให้บ่ต้องสร้างมันเอาไว้จังซั่นล่ะเฮา
อืมแม่นอีหลี
อืม
เฮาบ่ต้องสร้าง
นะ เออ
อืม นั่นล่ะ
ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงสื่อกลางเนาะค่ะเนาะ ปู่เพิ่นขุดพบวัตถุโบราณค่ะ คล้ายๆเบ้าเพิ่นเอิ้นเบ้าเนาะค่ะเนาะ เพิ่นหลอกข้องก็เลยเจอนะคะ ค่ะ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิ่งค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ สอบจังตามบ่มักกะผ่านเด้อค่ะ แอดกสิพาเบิ่งตัวเลขนะคะ ค่ะมีหนึ่งเก้าหนึ่งหกตัวเดียวกันนะคะสี่หนึ่งเก้าเก้าห้าศูนย์ค่ะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดกับพิจารณาเบิ่งค่ะเป็นแนวทางสอบต่างๆบ่มักกะผ่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นกำลังใจฟังเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ติดตามปู่โนนจำปา เอฟ ซี ที่อยากร่วมบุญนำปู่ก็เชิญได้เนาะค่ะเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกทุกท่านค่ะทางช่องขอจบคลิปไว้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ